สวัสดีครับ ทุกท่านครับวันนี้รดามณี 428 นะมีรายได้ 7 ช่องทางให้คุณได้ค้นหา แน่นอนครับว่าแผนการจ่ายผลตอบแทนของระบบเครือข่ายของบริษัทเครือข่าย ก็มีหลากหลายให้ทุกท่านได้เลือก วันนี้เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งซึ่ง เราจะทุกท่านเองนะจะประสบความสำเร็จกับรดามณีได้อย่างไร ลองเข้ามาฟังดูนะครับ รายละเอียดตรงนี้ ในตอนนี้เลยนะ บริษัทรดามณี 428 นะเราเป็นแผนผังไบนารี่นะโดยการสมัครเข้ามา 1 คน 1 รหัสเท่านั้นเองนะครับใช้บัตรประชาชนบัญชีธนาคารแล้วก็เบอร์โทรศัพท์เข้ามานะสมัครโดยผ่านผู้ที่ แนะนำท่านนะต้องผ่านผู้ที่แนะนำท่านมานะครับนะก็ ใช้เอกสาร 3 อย่างแล้วคีย์ผังงานเข้าไปค่าสมัครไม่ต้องจ่ายครับเราสมัครฟรี นะสมัครเข้าไปแล้วเนี่ยท่านก็จะได้รหัสสมาชิกก็ถือว่าเป็นนักธุรกิจที่ สามารถที่จะซื้อสินค้าในราคาสมาชิกได้แล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมีรายได้ใน 7 ช่องทางอย่างที่กล่าวไปตอนแรกนะ เราก็จะ ต้องมีคะแนนส่วนตัวเข้ามาด้วยนะครับเอามาดูว่าคะแนนส่วนตัวเนี่ยมันเป็นยังไงมันเกี่ยวข้องอะไรกับที่เราจะได้ในเรื่องของรายได้ 7 ช่องทางนี้หรือเปล่านะมาฟังดูนะ รายได้ 7 ช่องทางอย่างที่บอกนะครับก็จะมีเกี่ยวข้องกับแพ็กเกจตรงนี้นะไม่ว่าจะเป็น แพ็กเกจตำแหน่งบรอนซ์ตำแหน่ง silver ตำแหน่ง gold ตำแหน่ง diamond ตำแหน่ง crown diamond แน่นอนว่า จะข้องเกี่ยวกับรายได้ 7 ช่องทางแน่นอนนะ ตำแหน่งเริ่มต้นเลยตำแหน่งบรอนซ์ครับตำแหน่งเริ่มต้นตัวนี้ก็คือ 40 PV ใน 40 PV เนี่ยเราซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะที่มันมีคะแนน 40 PV ขึ้นไปก็อยู่ในตำแหน่งบรอนซ์นะตำแหน่งบรอนซ์เนี่ยก็สามารถที่จะไปแนะนำใครต่อใครสามารถที่จะมีรายได้ขึ้นมาเพิ่มเติมนะแล้วก็ตำแหน่ง silver เริ่มต้นที่ 100 PV 100 คะแนนถ้าเป็นเงินก็ 1,125 บาทเท่านั้นเองนะใช้เงินหลักพันแต่สามารถสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านได้นะตำแหน่งสูงขึ้นมาหน่อยก็เป็นตำแหน่งโก 400 คะแนนนะเริ่มต้นที่ 3,000 บาทนะตำแหน่งถัดมาคือตำแหน่ง diamond อันนี้ 800 คะแนนก็เริ่มต้นที่ 6,000 บาทแล้วก็ตำแหน่งสูงสุดเลยนะอันนี้ใช้ 12,000 บาท 1,600 คะแนนเท่านั้นเอง เป็นบริษัทที่ตำแหน่งสูงสุดใช้เงินน้อยที่สุดนะ 12,000 บาทเท่านั้นเอง จ่ายเพียง 12,000 บาทสามารถเก็บเกี่ยวได้ตลอดชีวิตเลย นะครับตอนนี้ เราไปคิดดูนะว่าเราจะเลือกแพ็กเกจไหนเพราะว่าในแพ็กเกจนี้มันเกี่ยวข้องกับรายได้ 7 ช่องทางที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ ต่อไปนี้เลยนะเอามาดูทีนี้ว่า 7 ช่องทางที่บอกเนี่ยมีอะไรบ้างมีกำไรขายปลีกโบนัสค่าแนะนำมีโบนัสบริหารทีมโบนัส matching แล้วก็ founder bonus โบนัสค่าคีย์ยอดแล้วก็ยังมีเรื่องของ uni level ด้วยใน 7 ข้อเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องแพ็กเกจที่เราเริ่มต้นมาดูกันว่ามันจะไปเกี่ยวตรงไหนบ้าง เริ่มต้นครั้งแรกเลยนะกำไรขายปลีกอันนี้ ไม่เกี่ยวกับตำแหน่งนะทุกตำแหน่งถ้าเราขายเราได้ทั้งหมดเลยยิ่งขายมากยิ่งได้มากกำไรตัวนี้ไม่ต้องแบ่งใครครับขายไปแล้วเข้ากระเป๋าเราได้เลย นะขายแล้วเข้ากระเป๋ายิ่งขายมากได้มากขายทุกวันได้ทุกวันเป็นรายได้รายวันอันนี้นายกตัวอย่างดูว่าถ้าเป็นน้ำมันนวดสมุนไพรอาจารย์โรจน์เนี่ย3 ขวดตัวนี้ราคาอยู่ที่ข้างกล่องเนี่ย600 บาทแต่ถ้าเกิดว่า ในราคานักธุรกิจเนี่ยก็คือ375มีส่วนต่างอยู่225 บาทท่านได้กำไร 40% เลยทีเดียว เห็นไหมครับอันนี้ยกตัวอย่างสินค้าบางตัวเท่านั้นนะบางรายการเท่านั้นเพราะนั้นถ้าเกิดใครชอบขายได้ถูกคอคนชอบขายแน่นอนนะแล้วมาดู รายได้ที่จ่ายในระบบรายได้ fast start หรือการที่โบนัสค่าแนะนำนั่นเองนะโบนัสค่าแนะนำตัวนี้เขาจ่ายที่ 100% จ่าย 100% ตามตำแหน่งเฮ้ยมีตามตำแหน่งที่บอกว่าให้เลือกแพ็กเกจตั้งแต่แรกนะมันจะมีเกี่ยวข้องกับเรื่องค่าแนะนำนี้ด้วยนะ ชั้นลูก 50% แน่นอนว่าตำแหน่งบรอนซ์ก็สามารถที่จะได้ 50% นะถ้าเป็น silver ก็จะได้เพิ่มอีกชั้นหนึ่งนะในตำแหน่ง silver ได้ 2 ชั้นนะแล้วตำแหน่ง gold ได้เพิ่มมาอีกชั้นหนึ่งนะเป็น 4 ชั้น แล้วถ้าเป็นตำแหน่ง diamond ครับได้ 4 ชั้น แต่ว่าได้ 4 ชั้น ในตัวนี้จะเป็น 20% ก็คือยังเป็น 90% อยู่สูงสุดเลยตำแหน่ง Crown Diamond ได้ค่าแนะนำ 100% ได้ 4 ชั้นตามนี้เป๊ะเลยเพราะฉะนั้นครับตัวนี้ค่าแนะนำจำเป็นและสำคัญมากๆมาดูตรงนี้ว่าตัวอย่างค่าแนะนำถ้าเรานี้เราแนะนำโดยตรงเลยนะไม่ต้องแบ่งใครเลยเราแนะนำโดยตรงถ้าเราไปแนะนำตำแหน่งบรอนซ์นะบรอนซ์มีอยู่40คะแนนเริ่มต้น เราก็จะได้ค่าแนะนำ20นะถ้าเกิดไปแนะนำตำแหน่ง silver นะมีอยู่100คะแนนครึ่งของ100คะแนนก็คือ50บาทตำแหน่ง gold นะ400ก็เป็น200ตำแหน่ง diamond 800ก็เป็น400ตำแหน่ง Crown Diamond ที่เราไปแนะนำโดยตรงเลยนะมีอยู่ 1,600 คะแนน 50% ก็คือ800 บาทรวมแล้ว 1,470 บาทอันนี้เราแนะนำตรงเลยนะ แต่การวางสายงานเราจะวางซ้ายขวาเท่านั้น เพราะว่าเป็นแผนผัง binary มันจะมีซ้ายและขวา นะฉะนั้นวันนี้เราแนะนำตรงเรายังได้เท่านี้แล้วเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดวันนี้เราไปแนะนำนาย B นาย G นาย S นาย D นาย CD แล้วเขาไปแนะนำต่อบอกต่อท่านจะมีรายได้เพิ่มอีกนะในชั้นถัดไปอ้าวมาดูกันนะว่าถ้าวันนี้เราตัดสินใจที่จะแนะนำเพียงคนเดียวได้ไหมได้เพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้จักคนเยอะนะอาจจะรู้จักคนน้อยๆเอาไม่น้อยไม่เป็นไรหนึ่งคนที่ท่านไปแนะนำนะสมมุติเลยนะวันนี้จินตนาการก่อนว่าเราเองเป็น Crown Diamond ท่านเองเป็น Crown Diamond แล้วไปแนะนำเพื่อนหนึ่งคนเขาก็จะถามเราว่าเฮ้ยนะ นายเลือกแพ็กเกจไหนโอ้เราเอาแพ็กเกจ Crown Diamond เลยสูงสุดเลยทีเดียวเขาก็จะก๊อปปี้แบบท่านแล้วก็จะเป็น Crown Diamond ในเวลาต่อมาถ้าเป็นแบบนี้1คนเนี่ยท่านได้ค่าแนะนำ800 บาทจากอะไรจากคะแนนที่เกิดขึ้น 1,600 คะแนนในตำแหน่งสูงสุดนี้ครับ ก็จะรับมา800แล้วเกิดอะไรขึ้นถ้าลูก1คนที่ท่านไปแนะนำแล้วเขาไปแนะนำต่อ เป็นลูกของเขาอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นหลานของเราถ้าเป็นแบบนี้ครับเขาก็จะถามหลานก็จะถามลูกของท่านว่า เริ่มต้นตำแหน่งไหน Crown Diamond หลานก็จะเป็น Crown Diamond แบบโดมิโนตัวนี้เราได้ 30% ก็คือ480 บาทก็จ่ายมาตามนี้ครับ นะจ่ายขึ้นไปหาตัวท่านเลยนะแล้วยังไงต่อ หลานก็มาแนะนำเหลนหนึ่งคนที่เป็น Crown Diamond นะเขาก็ได้ค่าแนะนำส่วนของเขาไปแต่เรามีสิทธิ์ได้ด้วย160 บาทก็คือ 10% ของคะแนนที่เกิดขึ้น เราอาจจะไม่รู้จักนะไอ้เหลนคนนี้คือใครไม่รู้อ่ะแต่ว่ามันมีผลงานเกิดขึ้นก็รับไปแล้วถ้าเกิดโหลนไปแนะนำเหลนไปแนะนำโหลนต่อแน่นอนครับตัวนี้ก็จะถูกจ่ายไปอีก 10% 160 บาทเข้าบัญชีรวมแล้วนะเอาแค่1คน1แตก1แตก1แตก1ลงมา 1,600 บาท 100% รับเต็มแล้วครับ เห็นไหมอันนี้คนเดียวนะ คนเดียวนะมาดูนะถ้าเกิดวันนี้เราแนะนำ2คนซ้ายขวาเลยนะหรือจะเส้นเดียวก็ไม่มีปัญหาอะไรถ้าเราแนะนำ2คนแบบนี้นะก็ดูนะว่า มีลูก2คน คนละ 1,600 PV ครึ่งหนึ่งก็คือ 1,600 บาทเพราะว่า2คนไง นะแล้ว2คน เขาก็ไปแนะนำอีก2เขาเรียกว่า1แตก2ระบบก๊อปปี้เลียนแบบลงไปถ้า1แตก2ตัวนี้ลงไปปั๊บเนี่ยจะต้องมีหลาน4คน หลาน4คนที่เกิดขึ้นยังไงต่อฮะก็จะเป็น รายได้ที่บอกในตรงนี้คือ 30% ของคะแนนที่เกิดขึ้นก็คือ 1,920 บาท ให้ท่านอีกแล้ว นะ แล้วในชั้นต่อมาเหลนท่านอาจจะไม่รู้จักเลยแต่เป็นสายเลือดของท่านที่เกิดขึ้นในใต้สายงาน8คนที่เป็น Crown Diamond 1,280 บาทรับอีกแล้วท่าน นะแล้วผลงานถ้าเกิดว่าเหลนมีโหลนต่อนะ1แตก2ตามระบบเลยนะมันก็จะเป็น16คนใน16คนนี้นะมีเงินรอจ่ายท่านอยู่ 2,560 บาท ซึ่งข้างล่างท่านอาจจะไม่รู้จักเลย แต่มันเป็นผลงานใต้สายงานของท่านท่านมีสิทธิ์ได้รับ เห็นไหมครับอันนี้คือค่าแนะนำที่จ่ายแบบ4ชั้น นะไม่แน่นะบางทีลูกที่ท่านไปแนะนำเนี่ยก็ไม่ได้ work เลยแนะนำไปคนเดียวแต่อีกคนเดียวโอ้ไปขยายเป็น10เป็นร้อยอะไรจะเกิดขึ้นถ้าวันนี้ท่านตัดสินใจที่จะ แนะนำคน4คนแล้วทีมงานของท่านก็จะก๊อปปี้แบบท่าน4คน4คน4คนขึ้นมาแบบนี้แล้วอะไรเกิดขึ้นครับรวมรายได้ใน4ชั้นนี้ หลักหมื่นไปเรียบร้อยแล้ว นะ แล้วยิ่งกว่านั้นถ้าเกิดว่าไม่เอาแล้ว4คนจะเอาสัก10คนเป็นไง นะถ้าเกิดเอาสัก10คนอะไรเกิดขึ้นคิดดูฮะว่าวันนี้รายได้หลักล้านทะลุไปเรียบร้อยเฉพาะค่าแนะนำตัวเดียวเท่านั้นเอง ในค่าแนะนำตัวเดียวสามารถที่จะเก็บเกี่ยวไปอีกหลายข้อเลย ถ้าเกิดว่าวันนี้เราแนะนำ10 คนรายได้เป็นแบบนี้ถ้าเราเพิ่มอีกสักเท่าตึงนะเอาสัก20เป็นยังไง รายได้ก็เพิ่มมาแบบนี้ฮะ <laughs> ผมไม่อยากบรรยายเรื่องตัวเลขนะ2.7 ล้านนะหรือ27 ล้านไม่ใช่2 ล้าน 7 27 ล้านเฉพาะค่าแนะนำอย่างเดียวไม่ต้องเอาเยอะกว่านั้นอันนี้แค่20 คนเท่านั้นนะผมเคยแนะนำในบริษัทเครือข่ายได้ถึง172 คนในบริษัทที่ผมเคยทำนะอ้าวทีนี้มาดูว่าโบนัสค่าแนะนำที่เขาจ่ายมาแล้วเนี่ยในการ แนะนำไปคะแนนที่เกิดขึ้นคะแนนเดียวกันที่จ่ายค่าแนะนำไปแล้วเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะมีการมาจ่ายรายได้ข้อที่2นี้ด้วยเกิดขึ้นด้วยนะนั่นคือรายได้โบนัสบริหารทีมอ่อนนะเฉพาะทีมอ่อนนะทีมแข็งนี่มันแข็งอยู่แล้วคะแนนฝั่งอ่อนเกิดขึ้นเท่าไหร่เราคูณ10เราคูณ 100% แล้วจ่ายให้ท่าน นะแล้วจ่ายให้ท่านจ่ายยังไงฮะลองดูยกตัวอย่างดูนะฝั่งนี้มี 100,000 คะแนน 100,000 PV นะจากการจากซื้อ ของคนที่เป็น Crown Diamond คนที่ซื้อกินซื้อใช้ชิ้น2ชิ้นไม่เป็นไรก็รวมมาเป็นตะกร้าทั้งหมดเลยในแต่ละวันถึงเที่ยงคืนพอรวมมาเป็นตะกร้าแล้วปุ๊บเนี่ยคะแนนฝั่งไหนอ่อนคือน้อยก็จะเอาคะแนนฝั่งน้อยตั้งไว้คูณด้วย 100% นะคูณด้วย 100% แล้วตัวเลขที่ออกมาเท่าไหร่นั่นคือรายได้ของเราที่จะถูกโอนเข้าบัญชีในวันถัดไปครับ เห็นไหมฮะอันนี้คือ รายได้บริหารทีมอ่อนยกตัวอย่างอย่างเช่น 25,000 บาทคูณ 100% ก็จะออกมา 25,000 คะแนนคูณ 100% ก็จะออกมา 25,000 บาทเข้าบัญชีท่านในวันพรุ่งนี้ นะอันนี้คือรายได้สูงสุดต่อวัน 25,000 บาทในตำแหน่ง Crown Diamond ที่ได้ วันนี้ถึงบอกว่าท่านเลือกแพ็กเกจตัวนี้ ท่านเลือกแพ็กเกจไหนเพื่อที่จะมารับรายได้ในข้อนี้ มาดูกันครับตำแหน่งบอลครับสูงสุดเลย500 ต่อวัน แล้วก็ถ้ามันมาทุกวันเดือนหนึ่งก็ 150,000นะตำแหน่ง Silver ครับ 2,000 บาทต่อวันถ้ามาทุกวันเดือนหนึ่ง 60,000
เอาใหม่ตัดใหม่ตึ๊บ ขอเริ่มใหม่นะ
ครับ
500 1 เดือนได้ 15,000ไม่ใช่150,000
15,000เหรอ
ครับ
เมื่อกี้ผมพูด 150,000เหรอ
ถูกครับเริ่มใหม่ครับ ไม่เป็นไรอธิบายใหม่ได้เลยครับ ครับตอนนี้เรามาดูกันที่โบนัสที่3ต่อ4
ตอนนี้เรามาดูโบนัสในค่าบริหารทีมตามตำแหน่งที่เราเลือกแพ็กเกจตอนแรกนะอย่างตำแหน่งบอลเริ่มต้นเลยนะอันนี้ วันละ500 บาท วันละ500 บาทนะถ้ามันมาทุกวันเดือนหนึ่งก็ 15,000 เท่ากับเงินเดือนปริญญาตรีเลยนะ แล้วตำแหน่งต่อมาตำแหน่ง Silver ในแพ็กเกจนี้วันละ 2,000 บาทถ้ามันมาทุกวันเดือนหนึ่งก็ 60,000 นะในตำแหน่งโกฮะแพ็กเกจนี้ วันละ 5,000 ถ้ามันมาทุกวันวัน 5,000 ก็เดือนหนึ่ง 150,000 แล้ว Diamond นะ วันละหมื่น วันละหมื่นวันละหมื่นมาทุกวันก็เดือนหนึ่ง300,000สูงสุดเลยนะวันละ 25,000 ตำแหน่ง Crown Diamond ถ้ามาทุกวันก็เดือนหนึ่ง 750,000ครับสูงสุดเลยนะอันนี้คือเกี่ยวพันกับเรื่องทำไมเราต้องเลือกแพ็กเกจตั้งแต่ตอนเริ่มเห็นไหมฮะนี่คือรายได้บริหารทีมเขาจ่ายตามตำแหน่งจ่ายตามตำแหน่งนะอ้าวเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านจะเป็นตรงไหนลองคิดไว้ในใจก่อนนะ ข้อที่ 4 รายได้ข้อนี้ เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือคนที่เราแนะนำมาช่วยให้เขามีรายได้ค่าบริหารทีมมากน้อยเท่าไหร่นะเราจะมีรายได้ด้วย 5% โดยแบ่งเป็น 4 ชั้น 5% แบ่งเป็น 4 ชั้นนะชั้นลูกนี่จ่าย 2% ชั้นหลานจ่าย 1% ชั้นเหลนจ่าย 1% ชั้นหลนจ่าย 1% จ่ายจากรายได้ค่าบริหารทีมที่เกิดขึ้นสมมุติว่าวันนี้ท่านมีลูก1คนแล้วไปช่วยเขามีรายได้ค่าบริหารทีมหรือ ค่าวิกสตองเนี่ย100 บาทท่านได้ด้วย2 บาท ถ้าเป็นหลักพันก็น่าก็จะมา20 บาทถ้าเป็นหลักหมื่นก็200ถ้าเป็นหลักแสนก็ 2,000 แล้วถ้าเกิดมันเต็มแม็กเลย 750,000 ท่านก็รับไปเลยนะตัวนั้นก็คือเต็มๆเอามาดูตัวนี้ก่อนนะ 100,000 ตัวนี้รับเท่าไหร่ฮะถ้าเป็นชั้นลูกนะ 2% นะเราก็รับ 2% นี้ก็คือ 2,000 ถ้าเรามีลูก2คนก็ 4,000 นะ แต่ถ้าเรามีลูก10คนตัวนี้มันก็กลายเป็น 20,000 นะเห็นไหมตอนนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทีนี้ถ้าเราลูกไปแนะนำหลานถ้าเรามีหลาน1คนที่มีรายได้ 100,000 เราก็รับ 1% ก็คือ 1,000 แต่ส่วนใหญ่ถ้าเรามีลูก1คนหลานก็จะเป็น2เป็น3ถ้าเรามีลูก2หลานก็จะเป็น4เป็น8ขึ้นไปแบบนี้นะตัวนี้ 1% ก็ 1,000 แล้วโหลนล่ะนะเอาเหลนก่อนถ้าเหลนมีรายได้ 100,000 1% ก็คือ 1,000 นะ ถ้าโหลนมีรายได้ 100,000 1% ก็คือ 1,000 นะแต่ถ้าเกิดทุกคนเต็มแม็กเลย 750,000 อะไรจะเกิดขึ้นกับท่านคิดดูนะว่าวันนี้เราแนะนำเพียงนะเราเอาแค่เส้นเดียวนะอันนี้เขาเรียกว่าโตข้างเดียวมีรายได้ โตข้างเดียวก็มีรายได้แต่ก่อนที่จะรับรายได้ข้อนี้ในแต่ละเดือนเราซื้อกินซื้อใช้หน่อยได้ไหม 1,500 บาทนะ 1,500 บาทแต่ละเดือน เราซื้อกินซื้อใช้ เท่านั้นเองเพื่อจะรับแมทชิ่งตัวนี้ แต่รายได้ค่าบริหารทีมค่าแนะนำตัวนั้น ไม่จำเป็นต้องรักษาสิทธิ์ก็สามารถที่จะมีรายได้ได้อย่างต่อเนื่องแล้วรายได้ก็ออกทุกวันด้วย นะผลงานของวันนี้พรุ่งนี้เช้าออกแต่รายได้แมทชิ่งจ่ายเป็นรายเดือนในวันที่9ถัดไปนะครับเอามาดูว่า หลังจากที่เราจ่าย 1,500 บาทเพื่อที่จะซื้อกินซื้อใช้เพื่อจะรับแมทชิ่งแล้วนี่มีรายได้แถมเข้ามาอีกข้อหนึ่งแถมเข้ามาอีกข้อหนึ่งก็คือ Uni Level นะ Uni Level นี่นะ เราจ่ายถึง10ชั้นชั้นละ 10% 10% 10% 10% 10% 10 ชั้น แต่แน่นอนครับว่า10ชั้นเนี่ยในแพ็กเกจที่เราเลือกตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย มันก็จะเกี่ยวข้องกับตัวนี้ด้วย Crown Diamond ตำแหน่งสูงสุดเลยได้เลยครับ10ชั้น ถ้าเป็นตำแหน่ง Diamond ลดลงมา2เหลือ8ตำแหน่ง Gold เหลือ6นะตำแหน่ง Silver เหลือ4ตำแหน่งบรอนซ์ไม่มีนะรายได้ Uni Level เพราะฉะนั้นตัวนี้ครับถ้าเกิดว่าท่านซื้อกินซื้อใช้เพื่อรับ matching ตัวนั้นท่านมามีรายได้แถมข้อ Uni Level อีก10ชั้นนะยกตัวอย่าง 1,500 บาทที่ท่านซื้อไปอาจจะมีคะแนนอยู่ที่500คะแนน เอา500ตั้งแล้วคูณด้วย 10% แล้ว 10% นี้ก็จ่ายตามชั้นเลยติ๊บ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 ถ้าสมมุติว่าวันนี้ท่านอยู่ข้างบนข้างล่างซื้อท่านก็ได้ชั้นนี้ซื้อท่านก็ได้ชั้นนี้ซื้อท่านก็ได้ นะท่านซื้อคนที่แนะนำท่านก็ได้ เห็นนะแต่ท่านต้องมี 1,500 บาทในแต่ละเดือนด้วยจะได้รับข้อนี้แล้วดูละรายได้ข้อนี้ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดายังไงถ้าเกิดวันนี้สมาชิกนะตรงนี้6คนนะถ้าเป็น uni level นะ6เป็น36เป็นเนี่ยมันจะขัดทวีทีนี้มาดูว่าถ้าเกิดว่าเราชวนเพื่อนซื้อสัก6คน นะซื้อ6คนแล้ว6คนเนี่ยก็ไปชวนเพื่อนซื้อ6คนนะ ก็จะเป็น36เป็น126เอาแค่ว่ารายได้ตรงนี้ นะยังไม่ถึง การจ่ายตรงนี้ 1,500 บาทแต่ละคนเนี่ยรายได้ก็เกือบหมื่นเข้าไปแล้วอันนี้แค่3ชั้นนะแต่จริงๆเริ่มต้นที่ silver เราจ่าย4ชั้นด้วยซ้ำไป เพราะนั้นมันก็จะทะลุหมื่นไปเลยถ้าเป็น4ชั้นถูกไหม แล้วคราวนี้ถ้าเกิดว่า ชวนเพื่อน6คนแล้วเขาไปชวนเพื่อนต่อชวนเพื่อนต่อก็เพื่อนคนที่เขาสมัครเขาเป็นสมาชิกนั่นแหละครับก็ชวนกันซื้อกินซื้อใช้แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเป็น5ชั้นแบบนี้โอ้โหนะรายได้ทะลุแสนไปเรียบร้อยแล้วนะ200,000 กว่าไปแล้ว เห็นไหมอันนี้ ถ้าเป็น silver นะก็จะอยู่ที่4ชั้นเนี่ยก็ถือว่าทะลุหมื่นไปแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเป็นตำแหน่ง Gold เนี่ย6ชั้นมันก็เกิน200,000แล้ว แล้วถ้าเป็น Diamond นะมัน8ชั้นคิดดูฮะ8ชั้นตรงนี้นั่นมันชั้นที่5เองมันทะลุไปถึงไหนถึงไหนแล้วมาดูว่าถ้าเกิดว่าเป็น10ชั้นเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้10ชั้นนะ10ชั้นในตำแหน่ง Crown Diamond ที่จะได้ถึง10ชั้น10ชั้นนี่ก็คือโอ้โหนะไม่อยากพูดถึงตัวเลขเลยนะแต่ท่านก็มองดูว่าตัวเลขมันขนาดไหน เอาแค่ว่า Diamond นี่ก็ทะลุไปโอ้ยนะ มันหลักล้านเลยแล้ว เฉพาะรายได้แผนหลังก็ทำให้ท่านร่ำรวยแล้วนะ แต่วันนี้เปิดแผนหน้าเข้ามาก่อนแล้วมาซื้อแผนหลังไปซื้อไป ซื้อไปกินซื้อไปใช้ซื้อไปขายซื้อไปทำออนไลน์ได้หมดเลยเพราะราคาในแผนหลังนี่จะราคาถูกมากอันนี้คือรายได้เสริมนะ จากแผนหลักนี่แผนหลัง Uni Level เท่านั้นยังไม่พอนะท่านได้ Uni Level ตัวนี้ท่านจะได้มารับตัวนี้เพิ่มอีกก็คือเรื่องของ On Sale หรือ Founder Bonus Founder Bonus ก็คือโบนัสจากผู้สถาปนาผู้ก่อตั้งตัวนี้มีสิทธิ์ได้รับเพียง 1,000 user เท่านั้น 1,000 รหัสเท่านั้นนะ ที่เปิด Crown Diamond มาบิลเดียวท่านมีคุณสมบัติเลย ถามว่าใครขึ้นตำแหน่ง Crown Diamond แบบสะสมได้ไหมซื้อทีเล็กๆน้อยๆแล้วคะแนนมันเกินทะลุ 1,600 ได้ไหมได้ครับแต่ท่านจะไม่ ได้รับรายได้ข้อนี้ นะรายได้ข้อนี้คือท่านเป็น Crown Diamond บิลเดียวท่านมีสิทธิ์มารับรายได้ข้อนี้เลย เกิดจากตรงไหนครับรายได้ตรงนี้มาจากไหนมาจากสินค้าทุกชิ้นชิ้นละบาท2บาท3บาท5บาท10บาทมีฮะเราจะเก็บตัดตรงนี้ไว้กองไว้รวมกันถึงวันสิ้นเดือนแล้วคนที่มีคุณสมบัติก็มาหารแบ่งกันไป เค้กก้อนนี้มีเพียง1,000 user ที่จะได้รับตอนนี้มา200กว่าเลยนะก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก700กว่า user ที่จะได้รับโบนัสข้อนี้จากยอดขายทั่วประเทศนะยอดขายทั่วประเทศนะเป็น on sale เฉพาะ1,000 รหัสและมีพิเศษอีกนึงถ้าเกิดท่านวันนี้ตัดสินใจที่จะเปิด Crown Diamond บิลเดียวท่านเป็น mobile ด้วยในตัวเรียบร้อยเลย mobile มีสิทธิ์ที่จะเติมคะแนน key คะแนนให้กับสายงาน ใต้สายงานของท่านคะแนนที่ผ่าน mobile หรือสินค้าที่ท่านดูแลอยู่ก็จะมีค่า key ค่าเติมคะแนนให้อีก 5% คิดจาก PV ที่ผ่าน mobile ของท่านอันนี้เป็นรายได้พิเศษเพิ่มเติมเข้ามา สำหรับคนที่เป็น Crown Diamond เห็นไหมครับเป็น Crown Diamond นี่ดีไหมตำแหน่งสูงสุดเลยนะข้อที่1เลยค่าแนะนำ4ชั้นเต็มนะ 100% เลยข้อที่2ก็คือ บริหารทีมสูงสุด 25,000 บาทต่อวันเต็มนะข้อที่3คือท่านได้เป็น founder bonus รับโบนัส on sale ด้วยนะแล้วก็ข้อที่4ท่านก็จะได้มีส่วนในเรื่องของ ค่า key งานด้วย 5% เห็นไหมครับ Crown Diamond นี่ เต็มทุก max แล้วอีกอันหนึงก็คือ founder ไม่ใช่ founder อีกอันหนึงก็คือเรื่องของ Uni Level ท่านได้รับ 10 ชั้นเต็มเหมือนกันนี่คือความพิเศษของ Crown Diamond ทำไมผมถึงอยากให้ทุกท่านเริ่มต้นที่ 12,000 บาทหรือ 1,600 คะแนนเพราะว่ารายได้ทุกข้อของบริษัทเก็บหมดเลยครับ ไม่ต้องไปแบ่งให้ใครไม่ต้องไปอะไรเก็บทุกเม็ดเลยนะครับเอาไปลองพิจารณาดูนะรายได้ทุกรายได้ทุกข้อรายละเอียดต่างๆเนี่ยผู้ที่แนะนำท่านมาเนี่ยเขาจะให้รายละเอียดได้เป็นอย่างดีนะครับนะลองศึกษาแล้วเพิ่มเติมดูว่าเราจะเปิดช่องทางตรงไหนที่เปิดแพ็กเกจตรงไหนที่จะเริ่มต้นกับธุรกิจนี้นะครับแล้วก็การรับโบนัสเนี่ยอย่างที่บอกว่านะรายได้ ค่าแนะนำค่าบริหารทีมรับตอนเช้าส่วน Uni Level นะ matching นะค่า key งานรับวันที่ 9 ของเดือนถัดไปแล้วรายได้รายเดือนรายวันก็จะเข้ามาในทุกๆวันนะครับขอให้ทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จเป็นมนุษย์เงินแสนเงินล้านทุกคนครับ สวัสดีครับ